แม่บินข้ามฟ้าตามหาลูกชายชาวรัสเซียหายสาบสูญพร้อมเงิน 10,000 ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ชะตากรรมนะคะ วันถูกอุ้มประทุษร้ายค่ะ นางโอกาลาซาเบนโก อายุ 51 ปี สัญชาติรัสเซียค่ะ ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวผ่านล่ามนะคะ ว่าตนเองเดินทางมาเมืองพัทยาประเทศไทย เพื่อที่จะตามหาลูกชาย ทราบคือนายมิคาเอล อายุ 30 ปี สัญชาติรัสเซีย หลังหายสาบสูญไปโดยไม่ทราบชะตากรรม โดยขาดการติดต่อไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา จากพื้นที่เมืองพัทยา และได้แจ้งความร้องทุกข์กับพันตำรวจตรีอิทธิกรสายกระโทก สารวัตรสภ.เมืองพัทยาไว้แล้ว แต่ยังไม่มีความคืบหน้าของคดี สร้างความวิตกกังวลให้กับตนเองเป็นอย่างมากค่ะโดยล่ามแปลภาษาได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามิคาเอลผู้สูญหายได้เดินทางเข้าไทยมาทำธุรกิจในพื้นที่พัทยาได้ประมาณ 2 ปีแล้ว ในวันสุดท้ายที่แม่ได้คุยกับลูกชาย ลูกชายเล่าด้วยน้ำเสียงวิตกกังวล ว่าเดินทางไปเจรจาธุรกิจการค้ากับชาวรัสเซีย 2 คนในวันที่ 7 มกราคม แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นอันตราย โดยก่อนที่จะเดินทางไปนั้นเจ้าตัวได้ส่ง location ให้แม่ตลอดเวลา จนกระทั่งช่วงเย็นลูกชายได้ติดต่อมาหาแม่อีกครั้ง พร้อมกับทิ้งข้อความสุดท้ายว่าจะเดินทางไปกรุงเทพกับผู้ชายชาวรัสเซีย2คน และตนเองรู้สึกไม่ปลอดภัย หากว่าขาดการติดต่อไปเกิน2ชั่วโมง แสดงว่าตนเองตกอยู่ในอันตรายแล้ว อาจจะถูกอุ้มไปทำร้ายร่างกายอย่างแน่นอน ให้ไปแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกตามหาได้เลยตอนนั้นผู้เป็นแม่ก็รู้สึกเป็นห่วงและก็กังวลอย่างมากนะคะ กระทั่งลูกชายก็ขาดการติดต่อ ผู้เป็นแม่จึงได้ติดต่อไปหาเพื่อน แต่ก็ไร้วี่แววตัดสินใจเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาในวันต่อมาค่ะนอกจากนี้ผู้เป็นแม่ยังเปิดเผยถึงทรัพย์สินที่มิคาเอลขอจากแม่เพื่อไปลงทุนเป็นเงิน 10,000 ดอลลาร์ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเงินก้อนนี้นี่อยู่ที่ไหน ส่วนเรื่องความขัดแย้งนั้นไม่ทราบว่าเรื่องอะไร ซึ่งตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงลูกชายอย่างมาก เพราะไม่รู้ว่าชะตากรรมว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ก็อยากจะวอนขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามหาลูกชายด้วยค่ะ